สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าอะไรในตัวเราทำให้เขามโนไปไกล ไอจะไม่เช็คพลังงานของคุณ แต่ไอจะเช็คว่าสิ่งที่เขามโนเกี่ยวกับคุณนั้นอะมันเป็นเรื่องอะไร แล้วก็พลังงานที่คุณสัมผัสได้ว่าเฮ้ยเราคิดว่าคนคนนี้มโนเรื่องของเรา จินตนาการเรื่องของเราจะเป็นในด้านลบหรือด้านบวก เราจะมาดูกันเลย มันเป็นพลังงานส่วนใหญ่นะคุณ ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่ะ เรามาเริ่มเช็คกับไพ่สำหรับนี้กันก่อนเลยว่า สิ่งที่เราทำให้เขามโนนั้นอะเขามโนกับเราในลักษณะไหน ก่อนที่เราจะไปดูว่าอะไรในตัวเราทำให้เขามโนไปไกล ขอดูเรื่องราวที่เขามโนเกี่ยวกับคุณทั้งหลายด้วยนะไพ่เขามโนเรื่องอะไรบ้างสิบเหรียญห้าดาบควีนเหรียญ The High Priestess เขามโนในด้านของ ถ้าเกิดว่ามีคุณเป็นคนที่สองในชีวิตเขา มันคงจะดีเนาะ เขามโนว่าตัวของเขาเองเนี่ยมี มีพร้อมนะ มีพร้อมทางด้านทรัพย์สินเงินทองอะ ถ้าคุณยอมใจอ่อนให้กับเขา เขาก็พร้อมเพย์ ถึงวันนั้นจริงๆคงจะดี ได้แต่มโนนะ เพราะว่าดูเขาเจ็บปวดอยู่ <laughs> แต่เขาเขาดูมีฐานะนะคุณ ป๋าเสี่ย เฮีย เจ้าสัว ในหัว เศรษฐีนีอะไรอย่างเงี้ย ดูแลคุณได้ ดูแลละอ่อนอย่างคุณได้เลยอะ มโนว่า วันหนึ่งคงเอาชนะใจคุณได้อะ อ่ะ มโนแถวสอง อาจจะคนละคนก็ได้นะ อ่ะ ออกมาในแนวความรัก แล้วก็ แถวแรกนี่คือออกมาในแนวมโนจริงแหละ ไม่สมหวัง แต่ก็ไม่ใช่ว่า จะไม่สมหวังตอนนี้แล้วจะไม่สมหวังตลอดชีวิตอะเหมือนเขา รอจังหวะว่าเมื่อไหร่ที่คุณ เหมือนเขาสแตนบายรออะถ้าต้องการความช่วยเหลือพี่อยู่ตรงนี้นะ ติดต่อพี่มานะ แต่แอบบอกคุณเลยนะว่า ของฟรีไม่มีในโลกอะ เขา คือคุณถูกใจเขาแหละ แต่เขามีคนของเขาแล้วไง อ่าเขาอยากจะเลี้ยงดูคุณ แม้ว่าคุณจะไม่ให้ตอนนี้ไม่เป็นไรรอได้ใจเย็นไง เขาคำนวณเวลา คำนวณจังหวะเวลาอยากเอาชนะใจนะ อ่ะแถวสองอะไรนะคะ สิ่งที่เขามโนไปไกลอ่ะ มโนว่ายังไง อ่า อาจจะคนละคนกันนะคุณ <laughs> ท่านผู้นี้มาในลักษณะแบบ อ่ะเราต้องต้องต้องดูให้ครบก่อน <laughs> ยังไม่อยากจะพูดเลย อ่า มีไพ่พระ ควีนดาบ อันนี้มาในแนวสัจธรรม อ่า แต่ว่าสัจธรรมทำไมมีพลังงานแบบเครียดนอนไม่หลับคิดถึงนะ อ่า เดอะซันมาซะด้วย อ่า ควีนไม้กับควีนดาบ ทำไมออกมาในแนวคล้ายๆกันเลยอ่ะ เอ่อ อันนี้คือเขามโนในลักษณะที่ว่า มาในด้านของการเอ่อมีเกียรติยศมีชื่อเสียงเนาะ แถวแรกจะมาในด้านของตัวเขาเองเนี่ยมีทรัพย์สินเงินทองนะ ไม่ไม่ได้มี ความขัดข้องเลยนะ มีอิสระทาง finance มาก แต่ว่าพลังงานแถวสองเนี่ย <coughs> ไม่ได้ขึ้นในด้านของ finance แต่ก็ไม่ใช่ว่า อ่าไม่ไม่มีนะคือคือพลังงานช่วงนี้อาจจะไม่โดดเด่นอาจจะมีแต่ไม่โดดเด่นแต่พลังงานความโดดเด่นนั่นก็คือว่า ตัวเขาเองอะ ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีความโด่งดังนะในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยแต่ว่าไอไม่ได้มองว่าเขาเป็นนักบวชนะคุณ แต่ทีเนี้ยอ่า เขามองว่าถ้ามีใครมาให้เขาเลือกอย่างเงี้ยแล้วหนึ่งในนั้นคือคุณอะ เขาเลือกยากอะ เนี่ยคือเขามโนถึงกับเกี่ยวกับคุณว่า คุณก็ดู ดูมีเสน่ห์นะหรืออาจจะเป็นคนที่ <coughs> มีความสัตย์ซื่อสัตย์อะสัตย์จริงพูดอะไรเคลียร์ไปเลย พูดอะไรชัดเจนชัดถ้อยชัดคำมาก ถูกใจเขา แล้วอีกฝั่งก็อาจจะเป็นคนอีกคนนึงก็ได้ดู ดูแซ่บจังเลยนะดูไฟลุกอ่ะ เอ่อ energy ตรงกับเขาทำให้เขารู้สึก ร่าเริงและผ่อนคลายนะสนุกสนานอยู่ในวงกว้างเลย แต่ของพลังงานของคุณเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานที่ ถูกใจในลักษณะเงียบสงบ ผู้ที่ปัญญา ฉลาดสัจธรรม เพราะตัวของเขาเองมีพลังงานทั้งเป็นผู้ที่ชื่นชอบทั้งด้านทางโลกและทางทางธรรมคือคือตัวตึงทั้งคู่อ่ะเลือกไม่ถูก คิดมากเลยเขาเขามโนว่าถ้าให้เลือกเลือกไม่ถูกเลย ไอ้ก็ไม่รู้ว่าตัวคุณจะเป็นด้านแซบหรือว่าตัวคุณจะเป็นด้านด้านเฉียบนะด้านเคลียร์ด้านแบบ ไหวพริบปฏิภาณมองปัญหาทะลุปรุโปร่งแล้วก็มี มีความแบบ พูดไม่พูดไม่ พูดไม่เยอะแต่ว่ามีมุกตลกที่แบบหักมุมได้ด้วยแล้วก็สร้างเสียงเฮฮาได้เหมือนกันแต่พูด แต่จะพูดแบบว่ามีเสน่ห์พูดจามีเสน่ห์ออดอ้อนหรือ แสดงความเซ็กซี่เร่าร้อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มีอะค่ะอาจจะไม่เมคอัพด้วยมั้งเป็นคนที่อาจจะทาทาปากนิดนึงนะคิ้วบ้าง แต่อีกฝั่งนึงอะก็จะมีพลังงานความแซ่บ energy ไฟลุกเลยใครคือเข้ามาในห้องทุกคนต้องขมีเข้ามาเลยนะคะ รีบลุกพรวดพลาดไป มีหน้าที่อะไรก็ไปทำกันให้เรียบร้อยนะ บอสมาบอสมาอย่างเงี้ยกระซิบต่อนะคะจากโต๊ะแรกไปจนถึงโต๊ะสุดท้ายอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นเรื่องที่เขามโน แต่ที่เรามาดูไพ่ส่วนใหญ่ดีกว่าว่าอะไรในตัวของคุณอะที่ทำให้เขามโนไปไกลขนาดนี้นะคะ อืม ขอถามไพ่สำรับนี้หน่อยนะว่าอะไรในตัวของคุณที่ทำให้เขามโนไปไกลขนาดนั้น เป็นคนรักสัตว์เป็นคนที่ขี้สงสารชอบช่วยเหลือ จิตใจ อบอ้อมอารีกับคน ไม่พูดเยอะเนี่ยพลังงานแบบ The High Priestess เนาะ เงียบ มีอะไรก็ไม่คัดค้าน แต่ชอบคุยตัวต่อตัวหรือเปล่านะนี่อันนี้พลังงานควีนดาบมา แต่ไอก็เกินเกินไปแล้วเนาะ นิ่งเฉียบคุยตัวต่อตัวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยมี power ในคำพูดด้วย มีพลังเนาะ การกระทำและคำพูดชัดเจน ดูเป็นคนที่ ยอมให้คนอื่นมองว่าตัวเอง แบบมันแล้วคล้ายๆกับคนไม่ถือสา คนไม่ถือสาคนอื่นจะบอกอดทนอดกลั้นเหรอก็รอเวลา จังหวะที่ ที่จะชี้แจงอยู่นะอืม ถ้า ถูกที่ถูกเวลานะ ก็คงจะชี้แจงอยู่ เป็นพลังงานที่รู้จังหวะรู้กาลเทศะนะว่าการใดควรไม่ควร อืม อืมคุณมีพลังงานที่แบบน่าสงสารเนาะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบมโนอยากจะเข้ามาช่วยเหลืออบอุ้มจุนเจือนะคะ กฎหมายเก่ง เป็นโนงี้เอาไปเดียวพอสอนมาเยอะมาก อ่า พลังงานความไม่ถือสาด้วยอืมแล้วก็ลดน้ำหนักนะ พลังจูนกับเขาได้ คลื่นพลังงานคือรับรองกัน เมื่อกี้แถวบนกับแถวล่าง เหมือนอยากดูแล เนาะอยากดูแลแล้วก็ เหมือนพลังงานที่ ในตัวคุณอะมี ความไม่ถือสา เหมือนเหมือนชอบยอมอะมีพลังงานแบบนั้นนะไม่ไอไม่ได้หมายถึงทุกคนนะ มีพลังงานแบบยอมยอมเป็น ไม่ได้บอกว่าเป็นเบี้ยล่างหรอกแต่ว่า มันมันขึ้นตรงกับ The High Priestess อะมันมีพลังงานที่เขาอยากให้คุณเป็นที่สองอะ เออเห็นคุณเป็นคนที่อะไรก็ได้เห็นคุณเป็นเหมือนเป็นเหยื่อถ้าถ้าทางอารมณ์ของเขาด้วยนะอืม สิ่งที่ไอเห็นน่ะ แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีพลังงานของผู้ที่เอ่อชอบคุณเพราะว่าโห ทั้ง The Law ทั้ง The ดาบนะคะ The ดาบ <laughs> ทั้งดาบทั้ง The Law ขึ้นมา โอ้ถ้าเกิดเป็นทนายความนี่น่าจะแซ่บเลยอ่ะอืม ลูกความคงมั่นอกมั่นใจมากเลยนะว่า ยังไงต้องชนะคดี ฉลาดมีไหวพริบในการแก้ไขในการแก้ปัญหานะด้านเกมลุกเนี่ยถนัดมากเลยนะปัดคู่ต่อสู้โดยแบบแบบจนมุมเลยอ้าปากเนี่ยเห็นลิ้นไก่หมดเลยอย่างเงี้ยพลังงานแบบ ขึ้นมาเอ่อเหมือนถ้าโต้วาทีก็เป็นนักโต้วาทีตัวฉกาจเลยแหละ อืม เรามีพลังงานอารมณ์ศิลปินด้วยนะอืม ช่วยเหลือสังคมอะไรอย่างเงี้ยแต่จะเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ อืมแล้วก็พลังงานของผู้ที่ช่วงนี้อวบๆอะไอเราเราว่าจะลดน้ำหนักนะของหวาน แต่ว่ามันมันเหนื่อยมันมันก็ต้องกินของหวานช่วงร้อนๆน่ะเนาะไอศครีมอะไรอย่างเงี้ย อย่างแซบแหละเป็นตัวของตัวเองมีแรงดึงดูดนะแล้วก็มีเหมือนพลังงานที่แรงดึงดูดในลักษณะเหมือนคนมีความขลังในตัวเองนะคะผู้เป็นนักไฟเนี่ย เป็นนักไฟอืม ไม่ไม่ใช่ว่าจะยอมใครง่ายๆแต่ว่ามีกาลเทศะนะคุณมีมีความคิดที่ดีแหละมีแทงเพชรนะทองล้อมเพชรเลยนะมีงูด้วยอ่ามี อ่า กระดูกวัวหัวกระดูกวัว เป็นสัญลักษณ์ของ ไอ้มองว่าจิตวิญญาณอ่ะนี่ก็มาในด้านของจิตวิญญาณเหมือนกัน พลังงานผู้มีความรู้ ผู้มีความรู้ลักษณะนิ่งแล้วก็รอเวลาที่จะจะบอกว่าฉกหรือเอาคืนไม่มันก็ไม่ใช่แต่เห็นเงียบๆเห็นนิ่งๆอ่ะเนี่ยงูเห็นเงียบๆเห็นนิ่งๆอ่ะ ถ้าถ้างูหลับอ่ะ ไอจะไม่ยกตัวอย่างแบบกระตุกหนวดเสือนะงูมาสองตัวนะต้องแบบเห็นงูหลับ แล้วไป สะกิดให้งูตื่นแล้วพองูฉกเนี่ยอันตรายนะก็เหมือนพลังงาน ทนายความพลังงานนักกฎหมายที่ที่ไม่พูดที่นิ่งๆที่เอ่อ ไม่ถือสาอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่มีเวลาถือสาหรือเปล่าอาจจะ ทำอย่างอื่นนะศึกษาหาความรู้แต่พอเวลาที่ ให้ได้ไป present อ่ะหรือว่าให้ได้ไป ส่งไปส่งคุณเป็นตัวแทนไป ไปดีลงานอ่ะก็คือคุณทำได้คุณเป็นคนที่มีของเยอะนะ อ่า ก็เขาจึงแบบมองว่าจริงๆแล้วมีพิษนะเนี่ยบางคนอาจจะถูกเรียกอาจจะถูกเรียกว่าอืมนางงูพิษอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> เพื่อนหยอกอะไรเงี้ย มานิ่งๆแล้วฉกเลยนะงูพิษนี่ ใส่หน้ากากเป็นนะคะอืมใส่หน้ากากเป็นก็เฉพาะกับคนที่ มีหน้ากากเท่านั้นแหละมีความเป็นตัวตนสูงนะ แล้วก็ มีเซนส์สัมผัสด้วยไอมีความรู้สึกแบบนั้นนะโดยเฉพาะในด้านของ ชาวมัน นะคะ มันเลยทำให้เขามโนไปไกล คุณเป็นคนที่มีความลึกลับอะแล้วทีเนี้ย คน ถ้าผู้ชายเขาอาจเขาอาจจะชอบคนนิ่งๆก็ได้นะผู้ชายแสดงว่าคนที่มาสนใจตัวคุณหรือว่ามโนเกี่ยวกับคุณเนี่ย เขาน่าจะเป็นลักษณะบุคลิกแบบ The Emperor ไหม อ่า ดู ดูใจ ใจดีกับเวลาออกนอกงานเนี่ยจะใจดีใจป่าใจปั้มนะ แต่ถ้าอยู่ในงานในกฎของเขาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเคร่งครัด ดูมีอิทธิพลน่ะ พร้อมที่จะเพย์ให้ คนที่อยู่นิ่งๆเงียบๆเรียบร้อย อ่าเล่นดนตรีอยู่บ้าน ดู ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าถ้าได้ พูดอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย The Emperor เชื่อฟังอะด้วย The Power กับ The Law เนี่ยมันถูกมันจริงมันมันจริงอะคำพูดการกระทำเชื่อถือได้อย่างเงี้ย นานๆจะฉกคนทีถ้าฉกแล้วฉกแบบบาดเจ็บ ดูดพิษออกแทบไม่ทันนะ อาจจะชอบความแซ่บคุณตรงนี้ก็ได้นะ ไม่ไม่ค่อยทำอะไรกับใครแต่ไม่ใช่คนยอมคนนะไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้เขารู้สึกมโนไปไกลอยากอยากเก็บไว้อยากครอบครองดูง่ายๆดูง่ายแต่แต่เหมือนไม่ง่ายไงดูง่ายดูเหมือนจะเป็นเหยื่อเนาะดูเหมือนไม่มีพิษภัยเห็นเธอใจดีอ่าชอบช่วยเหลือคนนู่นนี่นั่นใจบุญสุนทาน แต่เขายังไม่เห็น ดาบปักหินแล้วก็เดอะลอนี่ เขาเลยมโนไปในด้านที่มันมันง่ายตัวต่อเขาน่าจะบังคับขู่เข็นง่ายคุณน่าจะเป็นคนขี้อ้อน อยากได้อะไรก็แบบไปตามอ้อนเขาอย่างเงี้ยหารู้ไหมว่าดาบจะปักลงเขาตนไหนก็ไม่รู้ อย่ามองคนภายนอกนะ หรือว่าควีนดาบกับควีนไม้นั้นน่ะ คือคุณที่เป็นคนที่มีสองบุคลิกกันแน่เนี่ยซึ่งมันทำให้เขารู้สึกว่า เก้าดาบอะยังจำได้เลยนะเก้าดาบที่เขารู้สึกนอนไม่หลับ ทำไมฉันฉันอยากครอบครองคนอย่างนี้จังเลยอะนอนไม่หลับในมือคือจะจินตนาการถึงคุณได้เช่นกันนะมโนแบบนั้นเลยอะ เออ มัน เกินที่จะเอ่อยับยั้งชั่งใจอืม นั่นไงคือคุณแซ่บมาก อืมได้มีความรู้สึกแบบนั้นน่ะคุณน่าจะมีความเป็นควีนดาบแล้วก็ควีนไม้ในคนคนเดียวกัน อีกฝั่งหนึ่งก็คือดูเหมือนจะง่ายนะแบบ The High Priestess จำยอม อืม โอเค ดูสำหรับนี้อะไรในตัวของคุณทำให้เขามโนไปไกล ประสบความสำเร็จ ชัยชนะอะไรบางอย่าง คุณเป็นนักกีฬา หรือคุณ เล่นดนตรีที่แบบ ที่มีชื่อเสียงนะคะ เป็นนักร้องในผับที่มีชื่อเสียงอย่างหนึ่งแล้วทีมของคุณนะคะแบรนด์ของคุณเนี่ยเป็นอะไรที่ฮือฮามากนะคะในย่านนั้น การงานของคุณโดดเด่นตัวตนของคุณผู้ที่ พา ทุกคนนะคะให้รอดในโปรเจกต์ใดๆก็ว่ากันไป ผลงานนะคุณ ผลงานการวางตัวชีวิตนะประสบความสำเร็จแล้วอ่ะน่าจะเป็นที่พึ่งให้กับครอบครัวเลย ต้องมีสิคุณต้องโดดเด่นนะในด้านของ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งในชีวิตแหละ อืมชอบช่วยเหลือคนนะอืมจิตใจดี เหมือนคนที่บุญไม่หมดอะพลังงานเหมือนคนที่บุญไม่หมดง่ายๆหรอกเพราะอะไรเติมอยู่ตลอดเจอคนนี้ก็ช่วยแต่คนนี้ก็อ่าพี่ช่วยกินข้าวย่างบางทีไม่รู้จักเขา <laughs> ไม่รู้จักเขาก็อ่าเห็นเจอเด็กที่แบบขายของอ่ะขายพวงมาลัยก็ได้หนูกินข้าวย่างยังไม่พี่อ่าไปพี่ให้ห้าสิบบาทอย่างเงี้ย อืม แล้ว มันเป็นพลังงานของคนที่อยากช่วยช่วยอยากให้ก็ให้ แต่แต่ว่าพลังต้องมาจาก พลังงานดีของตัวเองถ้าเครียดอยู่ถ้าแบบขุ่นมัวอย่างเงี้ยก็ ยังยังไม่ทำนะ ต้องมีความรู้สึกว่ามันจะไม่มีอะไรขุ่นมัวในนั้นยิ่งร่มเย็นเลยจะเป็นคนที่ชอบทำทำทานเวลาที่ตัวเองบอกว่ามีความสุขก็ได้นะกำลังมีความสุขกำลังเออนั่งอยู่ข้างนอกคนเดียวรอเข้างาน อ้าวพี่รปภมาอ้าวลืมนกหวีดตกอ้าวพี่เนี่ยเก็บให้ลืมนี่อะไรเงี้ยอยู่ดีก็อยากทำ อืม อะไรในตัวเราทำให้เขา มโนไปไกล โอ้ เหมือนเป็นผู้ เนี่ยสอดคล้องกับไพ่สำรับนี้เลย เอ่อ ความเบานะความสว่าง สงบเบาโล่ง อืมก็จะประมาณ คำศัพท์ก็จะประมาณว่าตรัสรู้อะไรเงี้ย มีการ ตื่นรู้อย่างเงี้ยค่ะคน มีจิตเป็นกุศล อยู่มันเหมือนกับเป็นพลังงาน ร่มเย็นพลังงานสว่างนะ เขาชอบอะ ไอ้นึกถึงไพ่พระ คนที่เขาถนัดทางโลกและทางธรรมอะ มีถ้าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทางด้านทางโลก แล้วคุณก็ เข้าใจในด้านทางธรรมะทานศีลภาวนา หรือที่ที่ที่แบบมีไพ่ The High Priestess ที่เขาต้องการอยากได้คุณไปเป็นที่สองอะไรอย่างเงี้ยตัวคุณเองอะถ้ามีศีลครบคุณไม่เอาเนี่ยจะเป็นพลังงานแบบนี้ เขาอยากได้ แต่คุณไม่ให้นะคะ จะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะที่เป็นทั้ง The High Priestess แล้วก็เป็นทั้ง ควีนเหรียญนะคะมีค่าก็มีทรัพย์สมบัติเป็นของตัวเองแล้วไม่รู้จะไปพึ่งทำไมแล้วก็ไม่ได้อยากจะชอบสมทรัพย์สมบัติของใครนะคะเป็นผู้ที่มีอริยทรัพย์และโภคทรัพย์ในตัวเขาจึงอยากได้อะคุณ ที่พึ่งทางใจที่พึ่งทางจิตวิญญาณไม่เป็นอาหารทางจิตอย่างหนึ่งนะ การที่ได้คนอย่างคุณไปเนี่ย นอกจากว่าเขาคือเขาอาจจะเครียดในด้านการงานมาแต่ว่าจิตใจเขาต้องการสิ่งร่มเย็นจิตใจเขาต้องการผู้ที่อยู่ด้วยแค่นั่งอยู่ใกล้ๆกัน แค่นี้พลังงานพลังขึ้นพลังงานตรงนี้ก็ไปทำให้เขาเย็นได้อืม เฉพาะใบนี้นะคุณใบเนี้ยแล้วก็มีใบนี้ด้วย นะ อืมอ่ะมาดู สำรับนี้ นะอีกที อะไรในตัวของคุณทำให้เขามโนไปไกล คือความสุขคือมิตรภาพ แสดงว่าก็จะมีพลังงานส่วนใหญ่ที่ยังถือเนื้อถือตัวอยู่นะไม่ได้ง่ายๆนะอยู่กับ มิตรสหายอ่ะเรายังเป็นเพื่อนกันได้เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ Tower อ่า มันต้องเป็นความ ความไม่น่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ อืม ความมีเซอร์ไพรส์อ่ะ เออความไม่คาดคิดในตัวคุณ คุณเซอร์ไพรส์อะไรเขา อืม ทำอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนมืออาชีพไปหมด บางอย่างแล้วทำอะไรหลายอย่างที่ดูเหมือนเป็นมืออาชีพไปหมดทำอะไรก็ได้อะ The Empress เลยอะเขายกให้เป็น The Empress เลยนั่นก็คือคุณอะ เอ่อ ครอบครอง ทุกพื้นที่ในหัวใจเขาละ ครอบครอง อันนั้นก็เก่งอันนี้ก็เก่งอันนะแผนกนี้ก็มีชื่อเสียง เหมือนกับคนทำ ทำอาหารก็อร่อยอ่ะดูแลบริวาร อยู่ภายใต้การปกครอง ก็มีแต่คน อ่านับหน้าถือตานะพนักงาน ญาติสนิทมิตรสหายให้เกียรติเคารพ ตัวเขาเองยิ่งบูชาไปกันใหญ่เลย อ่างาน งานข้างนอกก็ไม่บกพร่อง ในบ้านในเรือนก็ดูแลอย่างสะอาด คือเขามอง เขาคิดว่าสิ่งสิ่งนี้ในตัวคุณน่ะ น่าเนี่ยแหละคือคนที่ใช่นะ แต่เรื่องบนเตียงไอไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดขึ้นหรือยังสิบแปดบวก แต่ว่าตัวของของเขาอะ มองว่า เก่งสารพัดอะอืม เขาก็เลยมีความรู้สึกว่า คุณน่าจะเก่งทำได้ดีทุกหน้าที่อะมองมองแบบเป็นศิลปะคุณมองแบบเป็นศิลปะเออ The Empress ขึ้นมา มันควบคุมทุกอย่างไงคุณ นะมีศิลปะมีความจรรโลงใจมีความเป็นผู้หญิงด้วย เผลอๆมีพลังงาน masculine ได้ด้วยเช่นกัน น่ะควีนไม้มาอีกแล้วแซบ คือเขามองออกคนเขามองออกว่าเรื่องสิบแปดบวกเรื่องการบ้านการเรือนคุณต้องเก่งแน่ๆคือเขามองออกอ่ะ เขาไม่น่าจะรอดอ่ะเขาน่าจะเป็นลูกไก่ในกำมือคุณเนี่ยเขามองว่าคุณกับเขาเนี่ยศีลเสมอเขามองว่างั้นนะคิงไม้กับควีนไม้ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวคุณก็เขาก็เขาคงคิดว่าตัวคุณก็คงมีใจให้เขาแหละอ่ะเขาคิดแบบนั้นเลยนะ คุณยิ้มให้เขาคุณดูมีเสน่ห์แล้วคนเจ้าเสน่ห์ยิ้มให้ใครใครใครถ้าคนหลงตัวเองเขาก็มองว่าคุณชอบเขาหรือเปล่า Devil เห็นไหมมีอะไรกันแล้วหรือเปล่าขออภัยนะไอแบบบ่นๆพึมพำไปกับตัวเองกับไพ่นะทุกคน อ่าสิบแปดบวกอะไรอย่างเงี้ยน่าถ้าเกิดว่าใครมีพลังงานที่แบบ เคยมีพลังงานศิลปะงานศิลปะ ในห้องร่วมกันนี่คำพูดสุภาพเนาะ อย่างนั้นแหละเออแนว anatomy อะไรเงี้ยร่วมกันเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะเก่งทุกอย่างเลยหน้าที่ไม่ไม่ตกบกพร่องนะไม่ขาดตกบกพร่อง คิดถึง พลังงานหลายอย่างเลยการงานการงานนอกบ้านความคิดไอเดียนะคะการ อาชีพเนี่ยอาชีพการงานแล้วก็การตำแหน่งของคุณเนี่ยดูเหมือนเจริญเติบโตไปได้ไกลการแต่งตัว high profile แล้วก็การคิดที่แบบมัน masculine ก็ได้เป็นแบบ feminine ก็ได้แรงดึงดูดความมีไฟลุกของคุณก็ยังอยู่เป็นแม่บ้านก็ได้เหมือนกันจะเป็นแม่บ้านหรือแม่พระก็ได้เป็นทั้ง queen ถ้วยก็ได้ queen ไม้ก็ได้นะคะมีทั้งความแซ่บนะคะในตัวแล้วก็ มีทั้งความนุ่มนวลนะหอมหวานด้วยอ่ะ แล้วมันมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เขาตลอดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ สนุกสนาน entertain นะมุกต้องมีแน่ๆเลยไอมีความรู้สึกว่ามุกหากระจายด้วยนะมันจึงทำให้เขามโนไปไกลแบบไพ่สองแถวนั้นไง ว่าอยากครอบครองจังเลยอ่ะคนคนนี้ อืม โอ้ก็พลังงานเยอะนะไอมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเองเนี่ย เก่งหลายอย่างอยู่ เนาะ The Empress ออกมาถ้าขนาดนั้น The Empress แล้วก็ Tower Devil เนี่ย เขาคงมองว่า เขาอะลูกไก่ในกำมือคุณเลยนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มา ขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ